ใส่
เอารถบ่เนี่ย
ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็เซียนนาดีก็เดินทางมาพ้อสามเซียนเพิ่นนะครับจะมาประชันตัวเลขรอบโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาใส่กันนะครับนี่พ่อแต้มครับ
ฟัน ครับฟันจะจอน
สวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อพ่อเก้าแปดครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ เพิ่นก็มีตัวเลขลาวพัฒนามาใส่กันเลยนะครับมื้อนี้รอบโค้งสุดท้ายให้ FC ครับเซียนปาตานครับบ้าวแหลมครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผมพี่น้อง
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับผม
สิงัดสูตรมาใส่กันเลยเด้อครับ รอบนี้
ครับ FC มือนี้สี่อาจารย์
ที่ดีแท้
แปดกับเก้า
ครับวิ่งแปดกับเก้าครับผม
อืมอืมของเซียนปาตานมา
ครับเซียนป้าตาม
ครับมื้อนี้ก็ร่วม
นี่ครับ FC
สี่สำนักอาจารย์เด้อครับสำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็สิเอามาใส่งัดมาใส่กันเลยครับโค้งสุดท้ายสำหรับสิ
แปด
เซียนป้าตามกับแปดกับเก้าแล้วพี่น้อง
เอาให้ FC ของเฮาได้
เออนี่เซียนอะไรอีก
ไปลุ้นไปเสี่ยงกันรอบ
พ่อแหล่คนนอนหน้า
โค้งสุดท้ายครับ
เออพ่อแหล่คนนั้นนะ
ครับ
หนึ่งกับหก
พอแต้มครับเอาไหมครับหวัดดีครับ ผมลืมเปิดกล้องครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอเก้าแปดครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับเฮียนั่นยิกครับบ้าวแหลมครับ
ครับสวัสดีครับผม
เฮรันยิก อ่ะครับผม
ครับพี่น้อง
เซียนปลาตันครับ
ครับผม
สมซื้อเนาะเฮรันยิก
ครับเอามางัดใส่กันเลยมื้อนี้เฮาให้พี่น้องเฮาได้
ครับผม
ให้เพิ่นได้พอใจรถ
ครับผมมาที่นี่เอาเลขวิ่ง
พอแหลกก็น่าเลขตัวใดครับเลขวิ่ง
เตะ หนึ่งกับหก
ครับ เดี๋ยวจะขีดเส้นให้ครับ
ของ
หนึ่งกับหก
พี่น้องจะบ่ได้งง
ของเซียนนาดีเอาเจ็ดกับห้า
ครับเซียนนาดี
ครับเจ็ดกับห้า
อันนี้เลขวิ่งเด้อครับเด้อ FC ก็เบิ่งไปนำกัน เดี๋ยวสิจับคู่ให้ครับ
จับคู่เอาที่ซีเซียนซีอาจารย์นี่ชนกันที่ตัวใด
เอาเส้นน้องค่ายน้ำ
อืม
ครับเซียนน้องไข่
ครับ
เส้นน้องค่ายกับเรียกวิ่งก็ถือว่าใส่ได้อยู่
โอ้แม่นอยู่เซียนน้องไข่ปังปังๆอยู่
ห้ากับหกนะมันจะมีพอพ่อพ่อส้นๆกันแล้ว
ของพ่อแหล่นี่เด่นตัวใดครับเด่น
เด่นหกสี่กับหกแปดแต่ว่าชนกันที่หกห้า
โอ้หกสี่กับหกแปดโอ้ก็มามาส้นของไอ้
หกหกห้ากับหกสี่ชนกัน
ครับมาส้นของไอ้เซียนนาดีอยู่
อ่าเส้นนาดี
หนึ่งคู่
สองการหนึ่งคู่สองคู่
สองคู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าของเซียนนาดีเป็นตัวรอง
ครับเป็นตัวรอง
แต่ว่าบัดนี้เรายังค่อยมาขัดกันเบิ่งอีกเนาะครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ของป้าตาลเนี่ยวันนี้
ก็เด่น
ของ
ป้าตาลตัวเรียน
อยู่ที่เก้าหนึ่งเก้าสามครับ
เก้าหนึ่งเก้าสาม
ครับผม
เก้าหนึ่งเก้าสาม
ครับผม ของพ่อแต้ม
สามเก้า
ของป้าแต้มสาม
สามเก้า
ว้ายคือเขาคันแต่บาดเนี่ย
เก้า สามกับเก้าแม่นบ่
เออสามเก้ามีสามแปดบ่
สามแปดมีครับแปดสาม
มีส้นส้นเสี้ยน
เออ
ชนเซียนป้าตาลแปดสาม
ปลาตัน
สามเจ็ดมีบ่
ครับผม
มีครับเจ็ดสามครับ
เอาเชื่อมเชื่อมป้าตาล
ครับชนเซียนป้าตาล
อืมอันนี้
เอาเอาส้นกันมามาลงไว้เลย
ครับ
อันกูได้ส้น
อืม
ของเซียนปลาตันกับของป้าแต้ม
เออ
ชนกัน
ครับ เอาเลขชนนะครับเนาะ
ส้นกันเอาแตะเลขส้นกัน
ครับ
มันจะส้นกัน
เลขชน
ครับผมอ่ะพี่น้อง FC ครับผม เบิ้งดีๆนะพี่น้องงวดนี้
ครับ
จะคัดเน้นตัดออกมาสี่เซียนสี่อาจารย์
ครับคัดสรรให้พี่น้องเฮาบักคักๆเด้อครับรอบ
อ่าคัดสรรให้พี่น้องคือเอาตัวเด็ดๆตัวที่ชน
สองทุ่มครึ่งครับลาวพัฒนามื้อนี้
นะครับตัวที่เน้นกัน เอามา
สามเจ็ด
ของพ่อแต้มนี่มี
สามเจ็ดสามแปด
ตัวตัวย่อนี่เอาเอาเอาพ่อแต้มก่อนเนาะเอา
สามเก้า เออ
เอาลงไปเลยสามเจ็ด
สามเจ็ด สามเก้า
สามเก้า
ของตัวพี่ตัวไหน
ของผมมีเก้าสามเจ็ดสามแปดสามที่ชนกัน
โอ้แปดหนึ่งเก้าหนึ่งมันส้นกันเบิดเลยของเฮานี่
ฮะ
ส้นกันเบิดเลย
ตายฮะตัวกับไอ้น่ะ
เออนี่
ปาดทั่ว
เก้าหนึ่งส้นกัน
อันนี้ อันนี้หนึ่งแปดชน
เออหนึ่งแปดมันส้น
หนึ่งแปดส้นจักสำนัก
เอาลง
เอาเอาตัว
ส้นสามหนึ่งสองสามลงไปหนึ่งแปด
เอาเด่นๆก่อนเอาเอาหนึ่งแปดก่อนเอา
หนึ่งแปดอ่าหนึ่งแปด
เออหนึ่งแปด
หนึ่งแปดพี่น้องหนึ่งอันหนึ่งแปดนี่สามสำนักกันบ่
สามสำนัก
หนึ่งแปดครับ
สามสำนัก
ชนสามสำนัก
กับผม บัดนี้หก
ตัวนี้อีก
หกสี่กับหกห้า
หกสี่หกห้า
มีบ่ไอ้เจ็ดหามีบ่
เจ็ดหาของบ่าวแหลมมีบ่
บ่ครับ
ของพ่อแต้ม
บ่มีครับ
ของพ่อแต้มมีบ่ครับเจ็ดหา
บ่
บ่มีบ่
หกหกเจ็ดมีบ่
หกเจ็ดเด้
หกเจ็ดพี่จ้าพอเซียนน่าดี
นี่จะหกแปด
ถ้าหกแปดอ่าสรุปแล้ว
เจ้าหกแปด
หกแปดมีเดิน
หกแปด
เอาเสี้ยนน้องค่ายให้น้ำเอาเสี้ยนน้องค่ายน้ำเอา
เอาหก
เชียนน้องค่ายมีตัวใด
หกแปดชนกันที่หกแปด
หกแปดห้าแปด
นะ
หกแปดห้าแปดเซียนนาดีมีแปดห้า
อ่าชนกันที่หกแปดกับห้าแปดลงไป
บ่าวแหลมเขียนลง
หกแปดห้าแปด
อืม
แม่น
ชนกันที่
ห้าแปดส้นกันสามสูตรสามสามสำนัก
แปด
สามสำนัก
ห้า
ครับ
นี่
แปดมีหาแปดน้ำเนาะ
อ่า
แม่น
ชนกันสามสำนัก
สามสำนักครับผม
แปลว่าอันส้นกันสามนี่ตัวนี้เด้อนี่เด้อชื่อไว้นี่
ชนกันสามที่
เออ
วงกลมไว้เลยนี่ เออวงกลมไว้โลด
อืมส่วนกับลายมูคือห้าแปด
ห้า
ครับ
ครับหาแปด
แปด
ห้าแปด
บัดนี้หกหกหามีวะหกห้า
หกห้า
บ่มี
หกหามีของเซียนนาดีมีครับ
หกสี่
เชียนนาดีมีหกหา
ของเทนดีมีหกห้ากับหกสี่
หกสี่
เอาชนกัน
หกหา
ส้นกันสอง
สอง
หกสี่
สำนัก
ครับ
สอง
หกหา
หกห้า
สำนัก
หกสี่
หกสี่
ครับผม อ่ะเบิ่งดีๆพี่น้อง
หก ห้าหกสี่ชนกันสองสำนัก
ครับผม เอาที่นี่
เดี๋ยวสิ อธิบายพี่น้องฟังอีกว่าสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะครับที่ชนกันครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนี้สิมีอาจารย์ตัดสินได้บัดเด้อ
ครับ
ครับ
กับ
ว่าเรียกกับเจ้าเก่งอีดี
ครับครับ
ครับ
อ่า FC เห็นน้ำกันนี่ละ
อันนี้มันของของพอแต้ม
ครับ
เออเฮาชนสองสองสองสำนัก
จักสำนักสองสำนัก สองสำนัก
นี่ล่ะมือนี่ล่ะมือเฮาสิถูกเลขเอามาคัดใส่
ครับผม
บาดนี้สิเอาอาจารย์เก่งๆเรียกวิ่งเขาเจ้านี่ลุดยาก
กันจั่งซี้
ครับผม
เออนี่ ปูโคราชนี่
ปูปู
ครับ
เลขวิ่งเขาเจ้านี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
โคราชครับแม่น
ครับซีกับเก่า
ครับเอาเลขวิ่ง
เอามาเอามาใส่
อ่า
เนาะ
เบิ่งบัดนี้
มีสี่กับเก้า
ครับ
สี่กับเก้า
เก้าชนกันกับสำนักเฮา มีสำนักใดมีมีสำนักใดซีบ่
มีเซียนนาดีสี่สองสองอันหก
ซี
อืม
สี่กับ
ซีมี
ว่าเลข
ห้าสี่
หกซีกับหาซี
เลขวิ่งเลขวิ่ง
ว่าเลขวิ่งมันเขาก็มาจับจากนี่
เลขวิ่ง
อ๋อ
เออ
อ๋อจับจากนี่
ครับมีมี
อืม
ครับ
ตรงกันที่สี่
หกสี่นี่ครับ
หกสี่ของแม่นตรงกัน
ครับ
อ่า
สองสำนักนี่เขียนไว้แล้ว
ครับ
เออ
แล้วห้าสี่เด้มีบ่ห้าสี่
เตรียมคนจับมันมีหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ส้นกันหลายอยู่นี่
อืม
หกสี่นี่
ครับ
คันจะเอาปูมาใส่น้ำนี่ส้นกันหลายนี่หกสี่
หกสี่ก็ส้นแม่น
หกสี่ถือว่าชนหลายเอาเด่นให้พี่น้องด้วยครับ
เออ
ครับติ๊กติ๊กไว้เลยก็ได้
เออ
ว่าเออ
นี่
เด่นให้พี่น้อง
เด่นให้เลย
ห้าแปดครับหกสี่นี่เนาะ
ครับห้าแปดหกสี่นี่
แม่นห้าแปดของ
ห้าแปด
เป็นเลขของ
หกสี่
กับหกสี่
ครับพี่น้อง เป็นเลขของพอเซียน
ซึ่งมันชนชนกับเส้นอดี
เซียนนดีด้วยครับพี่น้อง
เส้นอดี
ครับแล้วก็ชน
กับ
ของพ่อแหล่
อาพ่อแหล่
ของพ่อแหล่ครับผมคนนอนหน้าครับพี่น้องครับ หรือว่า 98 พารวยครับพี่น้องครับตัวเลขของปูอ่าปู่โคราชครับงวดที่แล้วก็คือเขาเต็มๆเลยพี่น้อง
กับปู
แม่น
ครับที่เอามาเป็นกรรมการเอามาเปรียบเทียบใส่พี่น้อง FC ได้เห็นกันครับเพราะว่าตัวเลขเพื่อนเขาครับพี่น้องเป็นสำนักที่ครับผมหนาจับตาเบิ่งเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว
อาสรุปแล้ว เลขเกล้าพัฒนาเมื่อนี้นะครับ มีชนกันที่เด่นที่สุด จับคู่ห้าแปดกับหกสี่
โอ้พี่เด้อ
ครับ
คันจะเอาเบิดเบิดอีหลีเซียนคนริมทางนี่ก็หกสี่ก็มีนี่นี่
นี่มันก็เข้ากันแล้ว
เห็นบ่เปีย
ครับ
สี่นี่ เข้ากันสี่สำนักนั่น
ครับผม
หกสี่แปดสี่มีพี่น้อง
ครับผม
เออ
สำนักดัง ๆ ที่เขางวดที่ผ่านมานะพี่น้อง
สำนักดังๆแม่น
ครับ ครับคือคือตัวชนเยอะที่สุดแสดงว่าหกสี่แปดสี่
เอา
อืม
ครับพี่น้องเป็นตัวเด่นเลยนะครับเออ
หกสี่กับห้าแปดหกสี่กับ
หกสี่
หาแปด
ห้าแปด
กับห้าแปด
หาแปดครับพี่น้อง
อืม
ครับหาแปดครับ
มานี่ มานี่อยู่นี่ก็แปดหานี่นี่เห็นบ่นี่
ครับแปดหา
แม่น แปลว่าสี่สำนักบัดนี้
เจ็ดหาก็มีเนี่ย
ครับ
เจ็ดหาของผมซ้นนี่
นั่นแล้ว
มี
ครับชน
เออ
ชนตัวเด่นเสี้ยนหน้าดีเด้อพี่น้องเจ็ดหาเอา
มีจักครับให้แหน่เจ็ดเจ็ดหาของพ่อแหลมมีบ่
พอมี
บ่มี
อืม
เจ็ดหา
เจ็ดหาของบ่าวแหลมมีบ่เซียนปลาตันเซียนปลาตันมีบ่
บ่มีครับไม่ได้เจ็ดสี่ครับ
บ่มี บ่มีก็บ่คัดลงก็ได้ เอาเอาตามที่
เจ็ดหาเป็นตัวเด่นของเซียนนาดีเด้อพี่น้องครับเจ็ดหาหกเจ็ดแปดหาครับ
อันนี้คือสามสี่สำนักเด้อครับ เอามารวมใส่กัน
สี่สำนักมาวิเคราะห์ตัวเลขของ
ครับก็ให้ FC เราได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับว่าสิตัดสินช่วย
ครับผม
เอามานี่
FC นำ
เอาตัวนั้นมาเลยมาสรุปเลย
ครับ
ครับผมตัวนั้นมาสรุปเลย
ครับสรุปเลยครับ
เอาพอเตรียมสรุปก่อนดู
อ่ะอ่ะสรุปเลย
ครับสรุปแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
แอดจะแย่งน้ำพอเตรียมพี่น้อง FC
อืม
เบิ้งไปน้ำกันพี่น้อง FC
จะได้สรุปที่เดียวจบเลย
ครับผม ครับให้
เอาเด้อครับนี่
นะครับ
จบเลย
คือคือบ่เฮ็ดอันอันเขียนออกเป็นตัวเลขโลดคันสรุป
คือ ว่าเอาส่วนเป็นตัวกันตัวรองน้ำ
บ่
อ่านเลยครับอ่านเลย
บ่
เออ
ให้พี่น้อง
เอาเอาบัดนี้
อันนี้คือลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง FC
ครับ
นะครับผม
มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งโดยประมาณ
เอาเด่นเด่นๆ
เลขส้นกันสองสำนักมีสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
หนึ่งแปดสามสำนัก
สามสำนัก
หกแปดห้าแปด
ห้าแปด
สามสำนัก
สามสำนัก
หกห้าหกสี่สองสำนัก
สองสำนักครับ
คนสองสำนักกันนี่กับสามสำนักคือกันนี่นี่
ครับแต่ที่เด่นๆตรงนี้ที่ม่นไว้นี่ครับ
ครับเออ
ที่วงกลมไว้ครับ
ครับ
เอา
ห้าแปดกับหกสี่เนี่ย
ห้าแปดกับ
คือ
ก็คือ
หกสี่
จะสรุปเลย
ครับ
เด่นสุดๆ คือห้าแปดกับหกสี่
กับหกสี่
ครับ
แมนเป็นบนล่างเนาะ
ครับ
ครับ
กับบนล่าง
ครับครับ
เออบนล่างกลับ
บนล่าง
บนล่าง
ตัวน้ำ
กับ
ครับกลับตัวพร้อมเพราะคัน
ครับ
FC แคปหน้าจอครับผม
เดคันเราได้ตัวเด่นมาแล้วเราต้องกลับไปพร้อมมันจั่งค่อยชัวร์
ครับผมครับผมโอเคครับอ้าวขอบคุณ
กับผม อาสรุปแล้ว
FC ทุกคนนะครับเด้อ
ห้าแปดกับหกสี่ตัวเด่น
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ของงวดวันจันทร์นี้
ครับ
ให้พี่น้องที่แคปหน้าจอไว้
อ่า
ส่วนหกแปดกับหากับหกห้าหนึ่งแปดนั่นเป็นตัวร่อง
เอาโศกๆมันๆกันมื้อแรง
ทั้งหมดจะมีอยู่หาคู่พี่น้องที่อ่ะขอให้โชคหมานกันได้อพี่น้องเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้าหลังหวยลาวพัฒนาออก
กับผม
ครับ
สองทุ่มครึ่ง
สำหรับคลิปนี้โศกๆมันๆด้วยกัน สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ
เอาบ่าวแหลมสรุปก่อน
มาสรุป
ครับผม ครับ ครับ
ครับก็ผลสรุปออกมาแล้วนะครับสี่สำนัก เอามาร่วมกันเบิดถูกตัวเลยนะครับ คัดออกเรียบร้อยแล้วก็คือ
เอา
สามเจ็ดกับสามเก้านี่สองสำนักนะครับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อนี่
โอ้ยนี่ก็เป็นไปทั่ว
อันนี้ลาวพัฒนามื้อแลงนี่เวลาสองทุ่มสามสิบครับมื้อแลงวันจันทร์มื้อนี้ละ
รถมันลงรถ
แล้วก็หนึ่งแปดซ้นกันสามสำนักครับ แล้วก็หกแปดหกแปดซ้นกันจักสำนักนิดหน่อยหกแปดนี่
ใช่ป่ะ
สามสำนัก
หกแปดสามสำนักครับผมเนี่ยสามสำนักครับ
หกแปดสามสำนักแม่นบ่อันนี้สี่แม่นบ่
ละหาสำนักเลยครับหกสำนักก็คือหลายสำนักที่เขาครับ
ห้านี่แม่นบ่ โอ้ ครับ ก็คือห้าแปดห้าสำนักครับ
ครับผม ครับ
ทุกสำนักซ้นกันเบิดคือห้าแปดครับ ที่วงกลมไว้นี่เด้อแล้วก็หกห้านี่สองสำนักบ่
แม่นครับสองสำนัก
สองสำนักเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ส่วนกันหาสำนักครับ
ครับผม
สรุปแล้วคือว่าตัวเด่นที่สุดคือห้าแปดกับหกสี่นะครับ FC ทุกท่านครับ มือนี้ให้ผู้ใดครับฟ้าวรีบฟ้าวจัดการเลยครับ เพราะว่า หัวก็มีมาครับสี่สำนักมาตั้งเดินทางมาสรุปหวยลาวพัฒนาสำหรับพี่น้องมือนี้คืนนี้นะครับ เด้อก็ขอให้พี่น้องของเราโชคดี ไปสุขุสุขคนครับสำหรับการเสี่ยงโชคลาวพัฒนาเด้อครับ เด้อครับขอให้โชคดีสุขุสุขคนนะครับ เด้อสวัสดีครับ